เปิดพิกัดสถานที่ถ่ายรูปเทศกาลคริสต์มาสที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้ บอกเลยว่าต้องกดเซฟคลิปนี้กันด่วนๆ เริ่มกันที่ Central Embassy เดินทางได้ด้วย BTS เพลินจิต ในปีนี้ขนกองทัพ snowman สุดน่ารักมาแบบจัดเต็มกับคอนเซปต์ Very Warm Wish collab กับศิลปินดังระดับโลกอย่างลูคัส ซานอตโต และที่ต่อมาของเราก็คือที่หน้าลาน Siam Paragon เดินทางได้ด้วย BTS สยาม กับคอนเซปต์ The Magical Celebration มาพร้อมกับต้นคริสต์มาสหรูหราพร้อมซุ้มไฟสำหรับถ่ายรูป บอกเลยว่าโดนใจสายคอนเทนต์สุดๆไปเลย ที่สุดท้ายของเราขยับมาที่ BTS ชิดลมที่ Central World พาทุกคนมาทัวร์หมู่บ้านอาร์ตทอยสุดฮิตระดับโลก ในคอนเซ็ปต์ Maryville เหมือนอยู่ในโลกแห่งจินตนาการสุดๆ เต็มไปด้วยอาร์ตทอยและหมู่บ้านน่ารักสีสันสดใส แถมยังมีโชว์เปิดหิมะให้ได้ถ่ายรูปกันแบบฟินๆด้วยนะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้ แล้วก็ออกไปถ่ายรูปสวยๆ กับบรรยากาศช่วงสิ้นปีนี้เหมือนพวกเรากันนะคะ